ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย หงเธอมาได้ไงเนี่ย
เข้ามาทำไมไม่รู้จักเคาะประตู นี่ไม่ใช่บ้านเธอนะ
บ้านพี่ชายฉันก็เหมือนบ้านฉัน ใครใช้พวกเธอทำเรื่องแบบนี้ตอนกลางวันแสกๆทำเรื่องแบบนี้แล้วยังไม่ล็อกประตูอีก
คุณน่ะทำไมไม่รู้จักสั่งสอนน้องเสียลมณ์
คุณใจเย็นนะ น้องเขายังเด็กอ่ะ น่าจะไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ว่าใครไม่รู้เรื่องพวกเธอสองคนนั่นแหละไม่รู้เรื่อง
เวรออกไปเลยนะ
ที่รักเรามาต่อกันไหม
ต่ออะไรล่ะ ไม่มีอารมณ์เว้ยวันนี้น้องคุณเขาคงไม่มาอีกแล้วนะ
อืม ก็ผมบอกเขาไปละว่าถ้าจะเข้ามาให้โทรหาผมก่อน คุณเองก็เหมือนกัน หงมันยังเด็กอ่ะ อย่าไปถือสามันเลย
น้องคุณอะยี่สิบสองปีแล้วนะ ไม่เด็กแล้วนะ
กิ๊กก็พ่อแม่ผมเสียเร็วอ่ะ หงก็เหลือแค่ผมคนเดียว ผมก็ต้องเรียบเขาหน่อยสิ
อืม แอบเข้ามาในห้องฉันอีกแล้วนะ แถมยังเอาเสื้อผ้าฉันมาใส่อีก หืม กินขนมบนเตียงฉันด้วยเหรอ ดูสิว่าฉันจะจัดการกับเธอยังไง แม็กช่วยด้วยแม็กแม็กโจรเข้าบ้านแม็กนี่นะแม็กช่วยด้วย นี่นะแม็กช่วยด้วยโจรเข้าบ้าน
เฮ้ยกิ๊ก ทำอะไรเนี่ย นี่หงเอง
ไหนไหนของอยู่ไหน
พี่แมงพี่ดูสิถ้าพี่มาช้ากว่านี้พี่กิ๊กตีน้องตายมั้งเนี่ย
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าเป็นเธอ ฉันก็คิดว่าโจรขึ้นบ้านซะอีก
หมู่บ้านนี้ยามเขาดูแลดีจะตายโจรที่ไหนจะมาขึ้นหมู่บ้านเรา
แล้วเธอดูสภาพห้องซะสิ เหมือนโจรขึ้นบ้านไหมล่ะ
พี่แมงพี่ดูพี่กิ๊กสิเขาจงใจจะตีน้องชัดๆน้องเรียกตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยแผลเต็มตัวไปหมดเลยอะ
แล้วมันน่าไหมล่ะ เธอเล่นเข้ามาในห้องฉันดูซิ แล้วก็รื้อเสื้อผ้าเข้าของแถมยังกินขนมในห้องฉันอีกอ่ะ ฉันตีอะมันสมควรแล้วแหละ
ก็บ้านนี้เหมือนบ้านพี่ชายฉันนี่นาของพวกเนี้ยเสื้อผ้าพวกเนี้ย ก็พี่ชายฉันเป็นคนซื้อในเมื่อมันเป็นเงินที่พี่ชายฉันซื้อ มันก็คือของพี่ชายฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้
พูดจาสักขนาดนี้ฉันว่าตีเมื่อกี้มันยังน้อยไป
กิ๊กพอแล้ว พอแล้ว เจ็บตรงไหนไหม
เจ็บมากเลยตรงนี้ เห็นไหมพี่เห็นมันเลือดจะออก
ที่รัก คุณหาอะไรอะ
ที่รัก คุณเอาเงินฉันไปหรือเปล่า
เงินอะไร ผมไม่เคยเอาไปนะ
ก็เมื่อวานอ่ะ ฉันเอาเงินใส่ไว้ในลิ้นชักแสนหนึ่ง แล้วตอนเช้าอ่ะฉันมาดูยังมีอยู่เลย เงินนั้นอ่ะเป็นเงินที่ฉันจะเอาไปรักษาแม่ คุณเอาไปหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวหง ไปไหนอะ
น้องมาของนิดหน่อยอ่ะ น้องลืมของไว้
ที่รัก น้องคุณเอาไปหรือเปล่า
หงอาโหลหง เงินแสนหนึ่งของบิ๊กกิ๊กหงได้เอาไปหรือเปล่า
ใช่ของเอาเองก็วันนั้นที่พี่เขาตีหนูอ่ะ ก็นับว่าเป็นค่ายากันแล้วกัน
หง หง เดี๋ยวก่อน หง
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ฉันจะแจ้งความ มีคนขโมยเงินฉัน
กิ๊ก คุณจะทำอะไรเนี่ย น้องเขายังเด็ก คุณจะไปถือสาทำไม
แต่เงินนั้นน่ะเป็นเงินที่ฉันต้องเอารักษาแม่นะ แล้วน้องคุณอ่ะอายุตั้งยี่สิบสองแล้วด้วย เขาไม่เด็กแล้วนะ ถ้าคุณทำแบบเนี้ยจะเป็นการทำร้ายเขา ไม่ใช่ว่ารัก
คุณอุบปากเดี๋ยวนี้นะ อย่ามาว่าน้องผมมั่วๆนะ ไก่แค่เงินแสนหนึ่งอะผมให้คุณเองก็ได้ นี่เอาไป
ได้ ดีเลย งั้นต่อจากนี้นะ คุณก็เชิญอยู่กับน้องคุณไปเลยกัน